สวัสดีครับก็มาแกะกัน วันนี้มีกล่องดำนะครับ มาแกะให้ดูนะฮะ เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Nike ก็ได้ปล่อยคอลเลกชันโอลิมปิกออกมานะครับ ทางผมก็เลยได้มีโอกาสได้กดรองเท้ามานะครับ อันรองเท้าคู่นี้ไม่ใช่ของผมนะ แต่กดให้กับพี่ที่รู้จักกันเนาะประมาณนั้น นั่นก็คือกล่องดำมีอย่างเดียวครับ นั่นก็คือ Next percent นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ Alpha ไฟว์ กล่องดำ Next percent สีใหม่นั่นก็คือสีโอลิมปิกนะครับ ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่ตัวรองเท้า ตัวรองเท้า หมดแล้วไม่มีนะครับ กล่องล็อตนี้นะครับ จะไม่มีแถมถุงผ้าสีขาวนะครับ ก็ซวยไป <laughs> เรามาดูตัวรองเท้านะครับ นี่ สีสันสวยงามมาก ตัวรองเท้า Next percent สีของสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ เบอร์นี้จะเป็นไซส์แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ ประมาณนั้น ก็กดมาให้พี่ก็เอาตามเบอร์ของเขาเนาะ ประมาณนั้น เราก็มาดูรูปร่างคร่าวๆกันว่า โอเค ตัวสี Next percent สีของโอลิมปิกจะเป็นยังไงเนาะ มา อันนี้รูปร่างนะครับ สี ตัวผ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเลย จะเป็น VaporWeave นะครับ ก็เป็นเหมือนกัน ก็สกรีนตรงนี้ ซูทตรงนี้ก็จะเป็นซูทใหญ่ แล้วก็สีจะออกเป็นสีออกชมพูชมพูบานเย็นประมาณนั้นนะครับ ขอบก็เป็นสีดำตัวโฟมนะครับ ตัวโฟมจะแยกเป็นสองสีก็คือด้านหน้าจะจะออกเป็นสีขาวไล่เฉดออกไป ตัวโฟมตรงนี้เนี่ย โฟมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีออกแบบเขียวๆฟ้าๆอะไรประมาณนั้น มันจะไม่ออกขาวเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนี่ ด้านหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ Nike เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวๆไล่ไปโทนสีน้ำเงินนะครับด้านหลังตรงส้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็นรูปโลโก้ Nike สีเขียวเนาะประมาณนี้ ตรงพื้นก็เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ตัวโฟมเนี่ยก็จะมีการเคลือบเหมือนกันกับ รุ่นทั่วไปนะครับก็จะเป็นแบบออกจะออกเป็นเงาๆนะฮะ เชือกที่ให้มาเป็นเชือกแบนเหมือนกันเลย เชือกแบน สีขาว ส่วน ตัวตัวผ้าที่ที่เอามาติดตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นผ้ากำมะหยี่เป็นหนังเทียมนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น ลิ้นรองเท้าก็จะเหมือนกันครับแบ่ง แบ่งเป็นสองส่วนตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับใส่ตรงบริเวณง่ามเท้าเนาะ ประมาณนั้น ข้างใน <coughs> ข้างในมีอะไรไหมเดี๋ยวมาดูข้างในกัน ข้างในข้างในก็จะมี ตัวนี้ครับที่เป็นโลโก้ สำหรับรองเท้ารุ่นสาย speed และสาย racing เนาะ ประมาณนั้นแล้วก็ ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับเขียนวันเขียน location ที่เราใช้เรือเริ่มต้นนะครับประมาณนั้น ตัว Next percent พื้นรองนะครับก็จะ มีเขียนคำว่า just do it แล้วก็ เครื่องหมายถูกเครื่องหมายของ Nike เนาะประมาณนี้อันนี้จะ ใช้สำหรับเท่าที่เห็นเนาะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นเวอร์ชั่นของโอลิมปิกนะครับ insole ถอดไม่ได้นะครับข้างใน นี่ ตัวบุบส้นนะครับตรงนี้กันกันส้นหลุดเนี่ยเห็นชัดมากว่าเบิ่มเทิมเลยนี่เห็นไหม ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ นะครับ โดยรวมปกติก็เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นด้านขวา ส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นเหมือนกัน นะอันนี้คือจะเป็นด้านซ้าย กิมมิคก็จะมีของเชือกเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็น สีเขียวกับสีสีออกชมพูชมพูส้มๆนะครับประมาณนั้น อันนี้คือสี ของโอลิมปิกซึ่งผมว่ามันสวยมาก นะครับสวยสวยจริงๆสี สี คอลเลกชันของโอลิมปิกเนี่ยจะสวยเกือบทุกคู่เลย ยิ่งรุ่น Alpha ไฟว์เนี่ยโอ้โหสวยมาก นะครับอันนี้คือสีโอลิมปิกถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบสีโอลิมปิกกับ เอกิเดนนะครับมันก็จะ ประมาณนี้เห็นไหม เอกิเดนก็จะออกแบบจืดๆหน่อยนิดนึงแต่ก็จะได้เปรียบตรงที่สีสันมันเยอะ จุดที่อ่ะเรามาให้ดู ตัวด้านขวากันเลยเนาะ เหมือนกัน ไซส์ของเอกิเดนเนี่ยจะเป็นเบอร์เก้านะครับส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นเบอร์แปดครึ่งนะครับ ของเอกิเดนกับ สีโอลิมปิกก็จะประมาณนี้จะแตกต่างกันตรงอีกจุดหนึ่งเนี่ยครับ คือโลโก้ด้านหลังของเอกิเดนนะครับก็จะ เป็นเขียนว่า running เนาะประมาณนี้ ตรงโลโก้ด้านท้ายนะครับของเอกิเดนจะเป็นแบบ ออกสีเงินเงินออกวิ้งวิ้งนะครับเห็นไหม ส่วนตัวโอลิมปิกจะ ไม่ไม่ไม่ได้ออกสีในลักษณะอย่างนั้นนะครับ นะอันนี้คือจะเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยแหละอ่ะมา ตัวตราตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับ ของเอกิเดนก็จะแบบออกเป็นของญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะคำว่า Nike ญี่ปุ่น อันนั้นก็เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเชือกนะครับ เชือกของเอกิเดนจะเป็นแบบข้างละสีก็คือ อันนี้จะเป็นจะเป็นสีส้ม ส่วนของโอลิมปิกก็จะเป็นเขียวส้มนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เทียบระหว่างสีโอลิมปิกกับสีเอกิเดนนะฮะ ข้างขวามาดูข้างซ้าย ข้างซ้ายก็จะแตกต่างกัน ตรงส้นจะแตกต่างกันตรงที่ของเอกิเดนเนี่ยจะเป็นตัวเลข ส่วนตัวโอลิมปิกเนี่ยจะเป็นโลโก้ Nike เฉยๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม คล้ายๆกันอาจจะต่างกันตรงที่ตัวโลโก้ของของเอกิเดนเนี่ยจะเป็นออกสีเงินเงินวิงวิงเขียวๆนะครับ ประมาณนั้น ด้านหน้า อีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ จุดแตกต่างกันก็จะมีเหมือนกันกับข้างขวานะครับ ตรงพื้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เหมือนกัน แล้วก็เชือกของเชือกของโอลิมปิกก็จะเป็นเหมือนกันกับข้างขวาก็คือสีเขียวและส้ม ส่วนเอกิเดนเนี่ยจะแยกกันเลยว่าเขียวข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งส้มนะครับ ประมาณนั้นตัว insole ข้างในของเอกิเดนเนี่ยจะเป็นลายนะครับ เห็นไหมเป็นลายของญี่ปุ่นแล้วก็มีโลโก้ ส่วนของ Next Percent ของสีโอลิมปิกจะมีแค่โลโก้แล้วเขียนคำว่า just do it นะครับ ประมาณนั้น โดยรวมนะครับ โดยรวม โดยรวมแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันที่สี แล้วก็การออกแบบการเล่นเฉดอะไรต่างๆของระหว่างเอกิเดนกับตัวสีโอลิมปิกนะครับ แต่สีโอลิมปิกสีขาวนี้คู่นี้สวยจริงๆครับ สีมันสวยมากสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ตอนนี้ไม่มีกดในหน้าเว็บนะครับ ก็ต้องไป resale เอานะครับ น่าจะเริ่มมีมา resale กันแล้วล่ะ ก็อาจจะหาถ้าถ้าอยากได้จริงๆ ก็อาจจะหาในร้านที่ราคาเป็นมิตร แล้วก็คนขายเป็นมิตรนะครับ <laughs> สำหรับเจ้า Next Percent นะครับ สีโอลิมปิกก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากก็เอามาแกะให้ดู เดี๋ยวก็จะเอารองเท้าไปส่งคืนให้กับเจ้าของตัวจริงแล้วนะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด dislike ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเจ้า Next Percent สีโอลิมปิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ